สวัสดีครับอยู่กับผมกันเช่นเคยกับ เอส เอ็น ไอ ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีนี่เลยครับการใช้ SPayLater หลังจากที่เราได้ทำการสมัครและอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนแรกคือส่วนของนี่เลยครับส่วนหลักนั่นคือวงเงินของเรานะครับก็วงเงินของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะครับของผมก็จะเป็น หมื่น เอ๊ะไม่ใช่ หมื่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ส่วนที่ต่อมาก็จะเป็นจำนวนเงินทั้งหมดที่ต้องชำระในเดือนนี้คือก็คือรอบของเดือนนี้นะครับแล้วก็บิลของฉันแล้วก็รายการล่าสุดนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเข้าไปที่บิลของฉันนะครับก็จะมีรายการที่ว่าเป็นศูนย์หรือว่าถ้าเราแตะที่รายละเอียดนะครับก็จะยังเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หมดนั่นก็หมายความว่าเรายังไม่ได้ผ่อนอะไรทั้งสิ้นไงเพราะว่าเปิดใช้มาใหม่นั่นเองครับมาดูส่วนของการตั้งค่ากันบ้างครับให้เราไปที่ฟันเฟืองครับเราก็จะมาที่ส่วนของการตั้งค่า SPayLater ครับก็จะมีกำหนดว่าเงื่อนไขการให้บริการนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับคำถามที่พบบ่อยติดต่อเราอะไรประมาณนี้ครับที่สำคัญก็จะมีตรงนี้ครับการตั้งค่านี้ครับการตั้งค่าชำระเงินอัตโนมัตินะครับแล้วก็อีกตัวนึงที่สำคัญนั่นคือสัญญากู้สองตัวนี้ครับก็ไปอ่านกันดูดีๆว่ามีรายละเอียดที่ต้องทำความเข้าใจหรือไม่นะครับเอาล่ะครับหลังจากนี้เราก็จะมาเริ่มใช้งานและทำการผ่อนดูนะครับโอเคครับให้เราเลือกของที่ต้องการจะซื้อหรือว่าต้องการที่จะผ่อนนะครับอันดับแรกครับผมก็จะไปดูที่รถเข็นของผมว่ามีรายการอะไรที่ผมต้องการที่จะผ่อนนะครับผมก็เลือกมาหนึ่งรายการจากนั้นก็ลองใช้โค้ดส่วนลดนะครับถ้าใครมีโค้ดส่วนลดต่อมาก็แตะที่การชำระเงินได้เลยครับต่อมานะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าสรุปรายการสั่งซื้อนะครับจะมีรายละเอียดการจัดส่งนะครับนี่ครับให้เรามาตรงนี้ครับวิธีการชำระเงินนะครับวิธีการชำระเงินนะครับให้เราเลือกนี่เลยครับมันจะขึ้นปรากฏว่าเป็น SPayLater ครับมันก็ขึ้นอยู่กับของแต่ละคนนะครับว่าจะมีให้ผ่อนชำระกี่เดือนนะครับตั้งแต่หนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนก็แล้วแต่ของท่านหรือว่าของแต่ละบัญชีที่มีนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกตามที่ผมต้องการที่จะผ่อนครับในระหว่างที่เรากำลังเลือกผ่อนชำระอยู่นั้นว่าจะต้องการเลือกเป็นกี่เดือนนะครับจะสังเกตว่าตัวเลขแต่ละตัวก็ถูกหารและทำนวนออกค่าดอกเบี้ยอะไรออกมาเป็นคร่าวๆให้เราเห็นเรียบร้อยแล้วครับซึ่งเราตรงนี้ก็จะสะดวกสบายว่าเราสามารถที่จะรองรับความเสี่ยงที่จะผ่อนเงินได้หรือว่าจ่ายให้กับ Shopee ได้มากแค่น้อยเท่าไหร่นะครับก็เลือกได้ตามความเหมาะสมสำหรับเราเลยนะครับโอเคครับหลังจากที่เราเลือกสินค้าที่ต้องการผ่อนแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดรวมถึงใช้โค้ดหรือว่าใช้เงินคอยนะครับในการลดส่วนลดในค่าใช้จ่ายไปทั้งสิ้นนะครับยอดรวมทั้งหมดก็จะถูกสรุปออกมาในด้านล่างนะครับก็จะเป็นอย่างของผมตอนนี้ก็จะเป็นสองร้อยแปดบาทนะครับหลังจากนั้นนะครับสองร้อยแปดบาทครับก็ให้เราไปเลือกวิธีการชำระเงินนะครับวิธีการชำระเงินก็จะเป็นระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับให้เลือกเป็น SPayLater แล้วก็เลือกว่าต้องการที่จะผ่อนชำระเท่าไหร่ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นภายในหนึ่งเดือนครับก็คือจ่ายเดือนหน้านั่นเองครับหรือว่าผ่อนในหนึ่งเดือนนะครับยอดก็จะออกมาจากนั้นนะครับก็สามารถกดสั่งสินค้าได้เลยครับหน้าจอก็จะถูกตัดมาที่การยืนยันรหัส โอ ที พี ของ SPayLater นะครับ เราก็สามารถที่จะกรอกรหัสยืนยันที่ได้ลงไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการสั่งซื้อผ่าน SPayLater นะครับ เราก็จะมาดูกันว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง การชำระของคุณได้ถูกอนุมัติโดย SPayLater แล้ว ยอดรวมการชำระเงินนะครับ ก็จะเป็น สองร้อยแปด บาท เครดิตคงเหลือครับ ก็เหลือจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ผมได้รับเครดิตมาครับ แล้วก็ลบ สองร้อยแปด บาท ก็จะเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทนั่นเองครับ ช่องทางการชำระเงินก็จะเป็น SPayLater นะครับ อ๋อ ตัวนี้สำคัญมากครับ ถ้าคุณดูนะครับ ก็จะเป็นขอบคุณที่ใช้ SPayLater กรุณาจ่ายบิลให้ตรงเวลา เพื่อเพิ่มโอกาสในการเพิ่มวงเงินในอนาคต โอเคครับ ตรงนี้น่าจะเป็นการที่เราจะได้เครดิตเพิ่มจาก ห้าพัน บาท เป็นเพิ่มขึ้นไปไม่รู้ว่าจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลอง เราจะมาลองผ่อนชำระให้ตรงเวลากันไปในโอกาสหน้าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าหรือว่าคลิปหน้าเราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของการหลังจากที่เราได้รับของมาแล้ว เราจะทำยังไงกันต่อไปนะครับ โอเคครับ อย่าลืมรับชมครับ สวัสดีครับ